อืม เออ มี นั่น
นี่แน่
นั่น
เห็ดหนู
นี่ สมเลย
คุ้มค่าอยู่เนาะ
คุ้มค่าแล้ว
จ้า
แยกออกเลย
400 บาท สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมพอบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าครับผม วันนี้บ่าวฝนที่พาพี่น้องมาสู่ป่าซอยอ้ายเด้อครับผมอยู่บุรีรัมย์นี่พี่น้องอำเภอสตึก นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สาวเดือน
สวัสดีค่ะ
พี่จิ้มเฮาเนาะ พุ่นไอเฉิดเพิ่นขุดอันนั้นอยู่พี่น้อง
จ้า
กำลังว่างระดับทออยู่
มาสาปลาน้ำกันพี่น้องมันหลุนน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้ปลาหลายบ่เนาะค่ะ
ครับผม
กะว่าเชิญซาจิ้มก็ซื้อ สะ400เด้อค่ะเป็นเงิน 400 บาทจ้ะก็มาลุ้นกันว่าจะมีสาเนาะมื้อนี้กะ
400 ทวน ครับ
น้องสาวสาวเดือนกับบ่าวฝนมากินปลาน้ำค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ปลาเผาแซ่บๆแต่เบิ่งเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิหมานตัวใหญ่บ่
จ้า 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 เห็นคุณกำลัง
คนถ้าผลกำลังอยู่เครื่องครับผม
จ้ากำลังอยู่เครื่อง
เอามาบ่ฝนไปซอย ไปเดินไปซื้อให้
บ่อยเฉิดสบายเฉิดสบายกำลัง
เสร็จแข็ง
แข็งแรงแข็งแรง
แรงอยู่แล้ว
ขับรถไถครับเองพร้อมเลยพี่น้อง เป็นคนธรรมดา
ปุ่นบ่รถ
คุณเบารถ
ไปอีก
เบารถก็มากครับผมมื้อนี้เบารถ
ไก่โคตร
อีสานพาลุยลุยทุ่งไม้ครับผมเบารถ
ไก่โคตร
มาลองของกันมาเนี่ย
ครับเบารถ
สถานีมีของไงครับ
เออนี่เอาดากันกลับไปบุรีวะ
เมื่อวานก็รอไปหากบนำกันพี่น้อง ไปหากบพูนแล้ว
สำได้สำแขนสำขา
เอ้ยของไงต้องรุ่นโลเคิงเนาะ
บ่
เมื่อวานก็รอไปตั้งศรีนรงค์พาหากบมื้อนี้มาสู่ป้าต่อพี่น้องมื้อนี้
ป้าต่อ
รอลุ้นนำกัน
กินแต่ของธรรมชาติค่ะช่วงนี้เนาะมีแต่ของธรรมชาติ
มาใกล้แห้งนะพี่น้องขี่มอไซค์มาจากพะเยาเลย
สิ่งมาเลยเออ
สิ่งมาเลย
เออพะเยานี่มันก็ต้องผ่านอะไรต้องมีอะไรที่อธิบายให้ฟังหน่อย เนาะ
ประมาณบ่ายเนาะแห้งคิดว่า
อุ้ยสูงสองสูง
มันบ่ายพอดีแล้วมันก็เที่ยงแล้ว
ไว้เขา
เดี๋ยวเรารอเบิ่งช่วงจังหน่อยพี่น้องติดตั้งเครื่องแล้วเป็นยังไงเนาะครับผมรอเบิ่งก่อน น้ำเริ่มแห้งแล้วครับผม เบิ่งปลาเด้อพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ก็มีครับผม หลายอยู่ครับผมพูดมองไอเจิด สาวเดือนสาวนิด สาวจิ้มเอ้ยจิ้ม เริ่มบกแล้ว โอ้ย พุ่นตัวใหญ่พี่น้องแม่บ่เห็นนะพี่น้องอยู่ใกล้ เป็นโลแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องดูเดือดครับผม ดูเดือดดูเดือดดูเดือด สะซื้อในราคา400ได้อครับผมนี่ ปลาขึ้นมาเต็มเลย ตัวใหญ่ เอารถคุบตัวใหญ่พี่น้องตัวกิโลอ้าวบ่ได้บ่ได้ ลงน้ำจ้อยกบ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  พี่กบหอดบวกแล้ว กบก็มี โอ้เอารถไหนแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้องคุณ หุ่นยังยักตัวใหญ่พี่น้อง เป็นโลพาน ไปเชิดจับก่อนพี่น้องไปเชิดจับก่อน อู้ อู้ คุณพี่น้องคุณ คุณพี่น้องบึ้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 ง
ปลาเผาเหรอพี่น้อง
ไอ้
อันนี้จะเอาเมียนี่
ไอ้นิ่งนิ่งนิ่งก่อนไอ้นิ่งนิ่งก่อนไอ้นิ่งนิ่งก่อน เดี๋ยวไก่แห้งโพดเดี๋ยวนิ่งนิ่งก่อน แหลม
แล้ว
แหลม
ลงน้องไป
โลกว่าโลกว่าพี่น้องมานแล้วครับผม
บ่คอใหญ่ละพูน
เกือบบ่อยู่ ไงแห้ง
อู้
คุ้มแล้ว
อู้
โลกว่าโลกว่า คุ้มแล้วนี่สองตัวนี่ จับปลาบ่เป็นก็จับเป็นมื้อนี้ล่ะ
ตัวใหญ่นี่เอาไปฝากไว้สะพุ่นเด้อ
ไหนเอาไปโยนลงสาหุ่นติ
ไปฝากไว้
เอาเมียบ้านแล้วว่ะ
จับได้จับเอาเลยว่าติ
อ่ะ
ก็
ใหญ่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 
แล้ว ฝีมือผมนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
แม่ ไปมาทำเลย โอ้ยโอ้ย
ไปจับ
โอ้ยบ่คือหรอก จับปาก
โอ้ลุยลายลุยลายมาแล้วพุ่ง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 
แล้ว วู้วู้วู้
โอ้เอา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  เอ้ย เอ้ย
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่จับมาเจ้านี่
<laughs> เจ้าอีหยังเอ้ย เอ้ย
ปลาเฉิดเนาะปลาคอยไง
อืม เออ เออหมาเนี่ยโอ้ เอา อุ้ย ท้องงบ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 อยู่นะ อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่ทำแต่คอใหญ่แล้วหัน
นี่ซิดขึ้นจ้อย พี่วนเขาตานะเว้ย นี่
แม่ ไปของาน
มีกับผมไปเลย พอแล้วคุ้มแล้ว400
เนาะ
ไปปลาดุกไม้
ปลาดุกหลายแห่งนี่ ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใหญ่เลย
โอ้ทายว่าท่าน
ไปบ้าน
<laughs>
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เอาไปเรียนขาย2,000นี่จับวันแล้วครับ
เออสลิดก็มี เอาเอา โอ้ยบอลเอาเร็ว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  โอ้โอ้โอ้เอ้ยมาแล้ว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 
จับเลยดิ
เออ เออ มาเนี่ย
แล้ว
เออ เอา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 บอยู่บอยู่ตัวใหญ่แฮะ จับบอยู่
ได้
เออ
เออ
มาแฮะ
เออตั้งทีแน่ ยอด
กำมือหมุนเลยเนาะ
ตัว400เนี่ยยักโตแล้วพี่ไอ้ไรเหรอเนาะ
ที่หาตัวแล้ว
ที่หาหกตัวจะพอใจไง
เอ้ย
สีสมเลย
เงียงนั่นน่ะ
จือบ่
จือบ่ โอ้ยโอ้ย
เอาคนเหนือจับปลาได้บ่
มี นะ
โยโย่ เขาเรียกถึงเขาเจ้าอยู่ มาได้ คนนั้นได้เบียด
แม่แม่สั่งใส่พี่ไว้
โอ้นั่นนี่ครับบ่
อืม
สูบเครื่องเลี้ยงไว้แหมเลี้ยงไว้แหม
หมานหมาน
ดีเฮาอะไร
เผาปลาเผาปลาเผา ปลาเผา
ยังไงเลยนี่
<laughs> อู้อู้ไปแล้วไปแล้วอู้อู้อู้
เอาฝน เอาแม่
นั่น
นี่
ไปเผาไปเผา ไปเผาเลย
เนี่ยคุณแม่นี่ก็มันสิได้
พี่น้องได้มาทีละ หลายเติบ เต็มละมั่งนะเต็มพอดีละมั่งนะ
เต็มมันนี่นะเต็มถัง
เต็มถังละมั่งนี่
โอ้
แล้วโมโหแล้ว ปัดหาแม่เอาใหม่ออกเลยคนนั่นน่ะมันแรงมากพี่เองนี่นี่ ป่า
จงวางที่เรียนขึ้นเรื่องนี้
กินแกน
แต่แรกว่าตีมันเนาะ
ท่านได้ยุ่ง
ก้อน
เอาควัดควัดควัด เอาไอ้ท่านเอาไอ้ท่านให้ละไม่
เห็นหางมันเห็นบ่
เอานี่
ปาดคือพญาวัฒน์
เอาไอ้ฝนเอาเร็ว
เอาเสียดปลาไหลเอา
ไม่เป็นไร
นั่น
จับอยู่
อี
เราบักสีแล้วป่ะฮะนี่ เขาเสี้ยนปลาไหลดีตัวนี้ไหม
ฟังแล้วก็
แน่นอนเลย
น้ำเลย
เดี๋ยวไปครับ
ตัวดูดออกดูดออกวะ
ออกมาพี่ไอ้
ไปตรงไหน
นี่อยู่นี่นี่
อีเลียว
กบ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  โอ้ เออ
โอ้ โอ้
เป็นยังไง
โอ้โอ้ยเมีย
เฮ้ยตกใจ
จับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
เยี่ยมกลับบ้าน
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เสื้อเป็นแนวแนวจ้ะ
กันยังเหลือหลายอยู่ ยังเหลือหลายอยู่ค่ะป้า
เนี่ย
ก็เหลืออยู่เนาะเหลืออยู่ค่ะแต่จับบ่เบิดดอกคิดว่านะ
จับได้พอดี
หลายเด้อน่ะ โอ้
อันนี้ไว้พอนี้เนี่ย
400คุ้ม
ปลาดู
ไปล้างเนื้อล้างโต้
พาพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เงื่อน
เจอกันอยู่เฮือนผุนเลยไปล้างป้าอยู่ผุนเลยเนาะ
ขึ้นอยู่
สิเบิ่งว่าสิได้คุ้มค่าเฮาบ่ค่ะ400นี่
ปลาดุกเหลือหลายอยู่
มาได้ไอ้
นี่มาถึงบ้านแล้วครับผมกำลังล้างปลาอยู่
เลือด
หลายบ่
เทน้ำเอาแล้วอุ้ยปลาเจ๊โลกใหญ่ ปลาการว่า
น่าสิ10 โลขึ้นน่ะ
10ไปนะ
10ไป
ถึงบ่
ถึง10ถึงอยู่กับ10ประคองตัวใหญ่ ผลงานของเรา400ได้พี่น้อง
ปลาหลิน
เชียงกับปลา
ในราคา400
ตกใจ
โอ้โอ้โอ้
คุ้มค่าแล้ว แยกออกเลยบาทเอาแยกตัวใหญ่ออก รถจับออกเลย
เซียนจับ
เซียนเด้งเซียนจับปลาใหญ่
เขาว่า คือบ่ได้
400เกินคุ้ม
เซียนจับปลาใหญ่
แน่
เส้นจับกบ
ตอนนั้นเราจะไปอยู่บ้านคุ้ม
เขาก็จับค่อยๆเหมือนว่า แล้วมันสิอยู่อ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
การจับปลาเขาบอกจับแห้ง
เอารถ
มาโดดบ่ฮะ
ตัวนี้ประมาณโล4โล5
เทคนิคการจับปลาเขาจับค่อย
แม่น
เขาบอกจับแห้ง
จับมาตัวใหญ่จับตัวใหญ่นะมา
ไป
บอล
อันนี้แมงกูดนะเนาะ
จับไปเบิ้ง
โอ้ยแมงกูดอย่างเงี้ย ลิ้นใหญ่อะ
ชื่อ
ลิ้นใหญ่หรือปลาช่อน
คักเนาะ
ตัว
ตัวใหญ่ตัวยักษ์
ดูล่ะ
จักโต1 2 3 4 5 6
นี่ก็ที่ว่าใหญ่
จักโลนะรถกาเบิ่ง
เดี๋ยวนี้อยู่นี่นะ
เออ
ที่นี่
10กว่า
แล้ว4 กิโล5 กิโลหรอพอ
บ่
ดี
ยังอยู่บ่
5 โล
เชื่อมอยู่
โอ้พี่ผมเย็บ
ใคร
นี่กำลังคุ้มอยู่นี่ โอ้ยเสียนอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ทาซื่อๆหรอก การจับปลาครับ
เออนี่เก็บเลยนี่
เกือบ2 โลมั้งตัวนี้เนาะ
3 4 5 6 7
นี่แห้งนี่แห้งนี่แห้ง
แต่ปลาคอใหญ่กับไกลแล้วเนาะ
ครับ
คุ้มคักค่ะ
เอ้สูตรทอด
โลหรือ
มุดพี่เดีย มุดฉลางฉลางอะไรเลย
จับออกมาตัว นี่อย่างเอ็น ออกมาเลย ก้อนตัวใหญ่ๆ
แล้วเดือนละติดใจเมียง
ผลงานอ้ายเด้อครับผมมื้อนี้ บ่ฝนก็มาซอยจับเนาะเบิ่งอุ้ยพี่น้องตัวใหญ่หลายครับผมมื้อนี้
อันนี้ส่วนแบ่งผู้ใดนี่
ตัวนี้ ของบ่ฝนหว่าตรงนี้
ฮะโอ้ยไอ้แบ่งให้น้องหน่อยแท้
นี่พี่น้อง
ผมก็สิจับให้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่
สุดยอด
ใหญ่โพด
โอ้โดดออก
แข็งดิ
ถือว่า400ถือว่าเกินคุ้มครับผม
เกินคุ้มเกินคาด
อ้ายเพิ่นซื้อ400ลีเนาะ พี่น้องหลายแห้งมีถังน้ำท่วมปลาดุกปลาสลิดเนาะหลาย
ถือว่า
เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องภารกิจมื้อนี้เนาะ บ่ฝนก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องเลยครับผมบ่ฝนก็สิกลับบ้านต่อกลับไปอำเภอศรีนรงค์เนาะ เดินทางอีกไกลเลย
กินแล้วก่อน กินแล้วก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวลาพี่ลาน้องเลยครับผมขอบคุณที่ติดตามชมเลยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม
มา400
เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนสามมันนาพาลุยเสมอมาครับผม
ไอ้สดขายบ่
วันนี้ไอพี่ทั้งสองกับบ่าวฝนก็ได้ขอตัวลากลับบ้านด้วยครับผมขอกันคลิปไหมครับผม สวัสดีครับ
ไม่แม่นน้องเขาได้
สวัสดีครับผมเจอกันที่นาครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพอกันไหมครับผม
พาเขาไปส่งเขา